สวัสดีจ้า วันนี้มาทำคลิปน้ำยาปูจ้ะ มาให้กับพี่น้องได้เบิ่งจ้า ทำน้ำยาปูนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อปูที่เราตำนะจ๊ะ เราก็จะตำให้ละเอียด แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยจ้า ล้างครก ล้างสาก เอาน้ำเนี่ยใส่เลยจ้ะ คนเลยนะจ๊ะ กระดองปู มันปู แคบออกไปเลย นี่ได้มันปูแล้วนะจ๊ะ นี่มันปูเป็นแบบนี้ นี่นะจ๊ะ มันปู เดี๋ยวมาดูวิธีการทำน้ำยาปูกันเลยจ้ะ เตรียมพวกนี้ไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องจ้ะ ปั่นเครื่อง เครื่องที่จะทำน้ำยา นี่คือน้ำต้มเครื่องที่ทำไว้แล้วนะจ๊ะ ก็ส่วนผสมก็จะมีพริกจ้ะ มีพริก มีตะไคร้ ใบมะกรูด หอม กระเทียม ข่านะจ๊ะ หัวข่า แล้วก็จะมีกระชายจ้ะ อันนี้ที่ใส่ไปก็ในน้ำเครื่องปรุงก็จะมีเกลือนิดนึง มีปลาร้านะจ๊ะ แล้วก็มีปู น้ำปูดองจ้ะ ที่เราได้ดองไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นปูดองค่ะ ที่เราใส่ไปต้มลงไป ต้มส่วนผสมต่างๆ ที่มีให้มันเข้ากันในเครื่องเนี่ยเนาะ จนกระทั่งว่ามันเปื่อย ให้เครื่องมันเปื่อยก่อน ทีนี้เราก็จะเอาเครื่องต่างๆ นะจ๊ะ ไปทำการตำหรือว่าปั่น แต่ว่าในวันนี้จะทำการปั่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า เครื่องน้ำยาจ้ะ เครื่องน้ำยากำลังร้อน เดี๋ยวเรามาสรงเครื่องพวกเนี้ยออกให้มันเย็นนะจ๊ะ ให้มันเย็นตัว แต่ว่าเวลาเราปั่นน่ะ จะแยกตัวปูเนี่ยออกนะจ๊ะ ตัวปู แยกออกเลยจ้ะ ตัวปูจะไม่ใส่ลงไปเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้ะ แยกเครื่องกันเลยจ้า มองเห็นไหม มาแยกเครื่องไว้ให้มันเย็นจ้ะ เครื่องเย็นตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการ หั่นเครื่องจ้าใส่โถปั่นเนาะ มาหั่นเครื่องใส่โถปั่น ก็เตรียมมีดเตรียมอุปกรณ์ พวกหอมกระเทียม พริกนี่เอาใส่เลยนะจ๊ะไม่ต้องมาซอย ตัวปูแยกออก ใบมะกรูดก็ใส่เลย หัวข่ากระชายถ้ามันไม่ใหญ่มากก็ใส่เลยนะจ๊ะแต่ว่า ก็กระชายไม่ต้องใส่หมดเพราะว่ากระชายนี่จะเอามาทุบแล้วก็เอาลอยน้ำยาดาเนาะ ไม่ต้องใส่หมดหมายถึงว่าไม่ต้องเอาปั่นหมดอะเนาะ ปูแยกออกเลยจ้ะปูไม่ต้องไปปั่นนะจ๊ะ ปูนี่เป็นปูดองจ้ะที่ดองไว้เอามาใส่ ให้กลิ่นมันหอมเพิ่มขึ้น ยังมีกล้ามปูหลงเหลืออยู่ดูดีๆนะจ๊ะถ้าไม่งั้นเดี๋ยว มันจะปิดกาก ปูลงไปแล้วมันจะกินน้ำยาไม่ได้เนาะเพราะว่าเปลือกปูมันแข็งนะจ๊ะ พริกตัวนี้เป็นพริกใหญ่นะจ๊ะไม่เผ็ดอันนี้เป็นพริกสดเนาะเราใส่พริกแห้งกับพริกสดนะจ๊ะ ใส่พริกแห้งกับพริกสดลงไปต้ม พริกสดนี่เป็นพริกใหญ่จ้ะไม่เผ็ด พริกแห้งนี่เป็นพริกจินดาแห้งจ้า นี่ก็คือเครื่องที่นี่เดี๋ยวเราก็ ซอยนี่ก่อนแล้วก็มาใส่นี่เนาะ หัวข่าเวลาเราใส่ต้มเราจะใส่เยอะ แต่เวลาเราใส่ปั่นเราจะใส่ประมาณ3-4แว่น แล้วก็เอาไว้ลอยหนานิดนึงนะจ๊ะ เคยทำน้ำยาปลา น้ำยาป่า แต่ว่าไม่เคยทำน้ำยาปูสักที อันนี้คือเป็นการทดลองครั้งแรกเนาะ ตามที่เราคิดว่ามันน่าจะทำแบบนี้แล้วมันจะออกมาแซ่บ ก็เดี๋ยวมาลองชมดู อันนี้กระชายหั่นใส่เนาะ ถ้ามันใหญ่ก็ต้องเอามาหั่น ตัวนี้หั่นเนาะ ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ ตะไคร้นี่ก็ปลูกเองไว้กับบ้านเนาะ ซื้อเครื่องมาใส่ก็มีแต่ซื้อกระชายจ้ะ เพราะว่ากระชายมันอยู่ ตัวนี้กระชายจะเอาเก็บไว้ทุบแล้วก็เอาโรยหน้าจ้ะ เวลาใส่น้ำยาเนาะ อันนี้จะทำเป็นน้ำยาป่าๆ ไม่ใส่กะทินะจ๊ะ นี่เครื่อง เราได้เครื่องแล้วจ้า เดี๋ยวเราเอาไปปั่นนะจ๊ะ เลยตักน้ำที่เราต้มเมื่อกี้ พอมันเย็นตัวแล้วเราก็ตักใส่เครื่องปั่นเลยจ้ะ น้ำที่เราต้มมันจะมีกากพริก กับกากปลาร้าเนาะที่เราใส่ ให้เราเอามาเทกรองก่อนนะจ๊ะ เทกรองก่อนแล้วถึงจะเอามาปั่นได้ เพราะว่าบางทีมันมีกากพริกกับกากก้างปลาอะไรเนาะ หรือว่ากากพริกกากอะไรต่างๆ ที่มันหล่นลงไปเนี่ย ให้เรากรองก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยเอาใส่ นี่ ใส่ขนาดนี้นะจ๊ะ แล้วก็เตรียมปั่นเลยจ้า ปั่นละเอียด ปั่นละเอียดเลยจ้า ที่นี่เรามาทุบกระชายไว้เนาะ นี่กระชายไว้โรยหน้าจ้ะ ที่ทำเราเตรียมหม้อจ้ะ หม้อหนึ่งใบที่เราจะใช้ทำน้ำยาเนาะ เดี๋ยวเอามันปูใส่ลงไปจ้ะ มันปูใส่ลงไปเจียวก่อนนะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเจียวจ้ะ เจียวมันปูก่อนจ้ะ เอามันปูใส่ลงไปเลยเฉยๆ นะ หอมมากเลย ใส่มันปูให้มันหอมเนาะ หม้อตูดไหม้แต่ว่าก็มองเห็นอยู่เนาะ ก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ นี่คือมันปูจ้า มันปูนะ จากนั้นให้เอาน้ำปูจ้ะ น้ำปูที่เราได้ตำไว้ น้ำปูที่เราได้ตำไว้เนาะ มากรองเลยจ้ะ มาใส่เลยทีนี้ เนื้อปู น้ำปู ค่อยๆ ใส่ ถ้าไหวบ่ น้ำต้มมาเท เสร็จแล้วไปตั้งไฟจ้า เราจะได้ออกมาลักษณะนี้นะจ๊ะ น้ำปูที่เราตำกับน้ำปูที่เราต้ม ใส่ลงไปในมันปูที่เราเจียว เสร็จแล้วเราเอาไปตั้งไฟจ้ะ แล้วจะมีเลือดไก่ด้วยนะจ๊ะ เลือดไก่ใส่ เพราะว่าเลือดไก่เนี่ยเราต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนเนาะ ทีนี้เราก็เอาไปล้างอีกทีนึง แล้วก็เอามาหั่นชิ้น เพื่อที่จะใส่กับน้ำ เอาเครื่องที่เราปั่น เครื่องที่เราปั่นไว้เนาะ เอาเทเลยจ้า ก็จะมีความนัวมากขึ้นเนาะ หลังจากที่เราใส่เครื่องที่เราปั่นแล้วเนาะ ที่นี่เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสเลยจ้ะ ปรุงรสด้วยผงชูรสนะจ๊ะ ใส่ผงชูรสหน่อยนึง ใส่น้ำปลาจ้า ใส่น้ำปูที่เราดองไว้นะจ๊ะ น้ำปูที่เราดองไว้ลงไป เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็เตรียมปูจ้ะที่เราต้มไว้นะ ปูนี่นะจ๊ะ แล้วก็มีกระชายบุกกับข่าที่เราเอาไว้โรยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่เดือดแล้ว นัวมากเลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ นัวมากเลยจ้ะ หอม ชิมรสชาตินิดนึง รสชาติใช้ได้จ้ะ เดี๋ยวตัดน้ำตาลหน่อยนึงจ้ะ ตัดน้ำตาลหน่อยนึงเนาะ ตัดน้ำตาลลดหน่อยนึงจ้ะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม เพราะว่าเราใส่ผงชูรสมาเยอะเนาะ ใส่ผงชูรสแค่หน่อยเดียว มาใส่เลือดไก่ที่เราต้มไว้แล้ว ใส่ลงไปเลยจ้า มีชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ใส่ตามชอบเลยนะจ้า เพราะว่ามันจะไม่มีความคาวจ้า เพราะว่าเราต้มเลือดไว้แล้วเนาะ ต้มเลือดใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้จ้า ตัดใส่เกลือหน่อยนึง ต้มให้มันสุก เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ จ้ะ ดูใกล้ๆ เลย ใส่ใบมะกรูดฉีกกับหอมซอยจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว กำลังเดือดแล้ว เสร็จแล้วจ้า น้ำยาปู น้ำยาปู มาได้จ้า แซ่บๆ ปลาๆ จ้ะ อร่อยจ้ะ ลองชิมนะจ๊ะ อร่อยจ้า มาเด้อ มากินนำกันจ้า เสร็จแล้ว ซื้อขนมเส้นมา 3 กิโลจ้ะ เดี๋ยวเอาเข้าไปให้แม่แฟนแล้วก็เอาไปวัดด้วยจ้ะ ทันเพลพอดี เดี๋ยวมาดูตอนกินกันนะจ้ะ ทำแบบไม่เผ็ด พี่มดเอานี่ไปให้แม่เด้อ ไปเพ้นผ้าด้วยเธอ พอดีเลยทัน ไปเพ้นผ้าได้ให้แม่ได้ ผักเกษตรเก็บยัง ใส่ขนมจีนจ้า ใส่ไข่นึ่ง ใส่ไข่นึ่ง ได้แล้วจ้า สามชุด ทีนี้อันนี้ก็ได้กินทั้งวันเลยจ้ะ สองคน
เอาอันโว้เนี่ย มันเห็นหลายๆ ตัวนั้นไปไหนหมด
อยู่ข้างใน อ๋อ วางข้างนอกไง
ตรงไหน
เอาใบแมงลักมา อยู่ข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวไปเอานิดนึง เพิ่มความหอมอร่อย เดี๋ยวไปล้างมาแป๊บนึง อร่อยมากเลย แซ่บบ่ ชิม แซ่บอยู่นะ ใบแมงลัก โอ้ย มีดอกแล้วเธอ หอมหอม เอาบ่ หอมดีเด้ แซ่บใช่ไหม นี่หน้าตา กินกันเลย ชิมแล้วยังไม่ค่อยเผ็ด เพราะว่าใส่พริกป่น เพราะอยากเผ็ดกว่านี้จักหน่อยเนาะ ใส่พริกป่นแล้ว คนเลยทีนี้ ผักบุ้งเพิ่ม ฉีกผักเกษตร แกะแพ็คผักเกษตรใส่จักหน่อย
แต่แล้วง่ายกว่า
ชิมกันเลยจ้า มา ชามอย่างใหญ่เลย หมดเกลี้ยง